ปราสาทหินพนมวัน ปราสาทหินพนมวันเป็นปราสาทหินที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับห้าของประเทศไทย เป็นโบราณสถานสถาปัตยกรรมในคติของความเชื่อของเขมรโบราณ สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด เพื่อเป็นเทวสถาน ต่อมาได้ดัดแปลงเป็นพุทธสถาน โดยในท้ายที่สุดก็ไม่แล้วเสร็จ ทำให้ไม่มีความสมบูรณ์ครบถ้วนดังปราสาทหินทั่วไป แต่มีรายละเอียดในเชิงประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากมายเช่น มีการสร้างขึ้นในแบบศาสนาพราหมณ์ แต่มีการพบพระพุทธรูปภายในปราสาท หรือการใช้หินทรายในการก่อสร้าง แต่บริเวณนั้นไม่มีหินทราย ทำให้ต้องมีการนำหินทรายจากที่อื่นมาสร้าง และใช้หินทรายประเภทอื่นในการสร้าง จนเกิดเป็นความผุพังในบางจุดอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งถือเป็นความสำคัญในด้านของประวัติศาสตร์ที่ควรศึกษาเป็นอย่างยิ่ง